สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม NinjaMustDie นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ คือจะอธิบายอย่างคร่าวๆนะครับ ก็คือสรุปนั่นแหละ อ่า เริ่มกันเลยครับ เออ ด้านขอเริ่มจากด้านขวานะครับ ด้านขวาคือ Limited Event นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมเสียตังค์นั่นเองนะครับ เพราะว่าใช้หยก ผมขอเรียกว่าหยกนะครับ ไอ้เขียวๆเนี่ย สุ่มเนี่ย มันได้ยากครับ คือต้องเติมแบบเยอะพอสมควรนะแล้วก็มาสุ่ม มันก็จะมีโอกาสออกครับ อ่า อันที่สองก็คือเป็นสุ่มตัวละครครับ มีลินกับลิกิ อันที่สามก็คือเป็นการสุ่มอาวุธครับ ก็เรทตามที่ออกนะครับ เรททองก็จะออก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้จะออกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งผมเล่นไปเนี่ยผมฟุกเปิดได้สองอย่างครับ ก็คือ iPhone เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ธนูทองครับ อ่า เดี๋ยวมาลองเปิดเล่นเลยดีกว่าครับ ผมมีอยู่สองชิ้น สอง ขอเรียกว่าสองดอกแล้วกัน สองดอก อ่า คือถ้าเรารีบก็คือเรากดสปินข้ามไปเลย โอ้ สีเงิน ไม่วางแล้วเพราะว่ามีแค่สองดอก อ่า ต่อไป เริ่มแล้วครับ ต่อไป โอ้ เงินจบแล้วครับ นี่ถ้าอยากกดต่อก็ใช้หยกได้ครับ ผมขอเรียกว่าหยกนะกันนะ อันที่สอง เอ้ย อันที่สี่ก็คือ เป็นการสุ่ม เอ่อ อาวุธนะครับ ส่วนมากก็จะออกของอากาศครับ ไม่ต้องสุ่มหรอกอันนี้ ก็คืออันนี้วันหนึ่งจะสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งครับ ผมลองสุ่มเล่นๆแบบใช้เงินน่ะ อย่างเก่งได้ฟ้าครับ ณ ตอนนี้นะ ที่ ที่เรทออกนะ อ่า ต่อไปก็ลงล่างครับ ลงล่างจากด้านซ้ายนะ Event Bounty ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ Bounty หรือ Beauty เออไม่ใช่ อ่ะ Event Event Boss แล้วกัน ผมขอเรียกว่าอย่างนี้ เป็นเหมือนเราต้องเข้าไปตีครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะ เออ เดี๋ยวค่อยดีกว่าครับ เข้าไปตี มันจะเชื่อมกับข้างบนด้านซ้ายครับ ก็คือเป็นกิจกรรม วันหนึ่งจะต้องตีบอสอย่างน้อยสามครั้งครับ เพื่อเอาคะแนนไปเพิ่มแรงค์ของเราครับ แรงค์นินจาของเรานี่แหละ อ่า ต่อไปก็ Race Mode ครับ Race Mode ก็อันนี้ผมจบไปแล้วนะ Race Mode ก็คือเป็นการแข่งขันกับผู้เล่นอื่นนะครับ ก็คือ เราวิ่งไปแบบ จนตายอ่ะ จนสุดๆน่ะ ใครได้แต้มเยอะสุดก็ชนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลให้ครับ อย่างไอ้ shop นี้ครับ ก็เอามาสะสมแล้วมากดแลกได้ เดี๋ยวผมมีแต้มไหมมีแปดร้อยเดี๋ยวสาธิตให้ดูครับอ่าสักสองร้อยนี่ครับ เป็นแมวหมุนอย่างเงี้ย ก็จะได้ stone หินพวกนี้ก็เอาไปอัพพวก skill ตัวละครครับ อย่างเช่นสีฟ้าน่าจะเป็นลิงครับ อ่า นี่ครับประมาณนี้ของ Race Mode ต่อไปก็ clan ครับ clan นี่ก็คือ clan clan ที่ผมอยู่ผมกดเข้าไป เดาๆนะครับ โตเกียว เฮ้ยโอ้ไม่ใช่อ่านว่าโตเกียวไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็คือจะมีสุ่มลอตเตอรี่นะครับ วันหนึ่งจะกดฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ ลอตเตอรี่ไอ้ เหลืองๆนี้จะ สามารถแลกไปเอาไปแลกเอาของได้นะครับ อ่า มันอยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวผมกดให้ดูแป๊บหนึ่งครับ <laughs> อยู่ใน shop นี่แหละ เออ แต่ผมเช็คดูนะครับ เอาหายไปไหนแล้ว เออ อันนี้ไอ อันนี้ skin เติมตังค์นะครับ ค่อนข้างที่จะแพง แต่ถ้าใครมีตังค์ซื้อไปเถอะครับ เพื่อความ เพื่อความเท่ครับ แต่ skin เท่จริงๆเพราะว่าก็เห็นผู้เล่นที่เขาเติมนะครับ อ่า ต่อไปก็ พอดี shop shop ผมกดหาไม่เจอนะครับ clan ฮอนเนอร์ป่ะ ไม่ใช่ละ เฮ้ย อ๋อ นี่ครับ อยู่ <laughs> อยู่ทางด้าน เอา อ๋อ กดเข้าไปครับ กดด้านซ้ายแหละนี่ครับ ก็ นี่ครับ สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับ clan shop ที่เราได้จากกดลอตเตอรี่นะครับ นี่ มีให้แลกครับ อ่า ต่อไปก็ arena ครับ เป็นการตีคนอีกครับ แต่เกมนี้ มันไม่ได้ เป็นตีนะครับ เป็นการแบบแข่งขัน แข่งขันว่าใครจบเร็วสุดชนะครับ ใครตายก่อนก็จะแพ้ครับ ซึ่งผู้เล่นที่ เก่งและ มี item โหด เช่นเทพทูก็จะย่อมได้เปรียบอยู่แล้วครับอ่า ต่อไปก็หมดแล้วครับทางด้านขวานะ ต่อไปก็ซ้ายก็ Battle Pass ครับ เป็นการเก็บแต้มเอาของครับ ไออันล่างสุดถึงแลกได้แลกได้หยกเขียวเนี่ยเป็น เหมือน quest ประจำวันนะครับ ถ้าทำครบก็กดแลกเอาได้ครับ อ่านอกนั้นก็เป็น ของสะสมแต้มเดือนมั่งอะไรประมาณนี้ครับ อันที่สองก็คือเพื่อนครับ ชอบใครรักใคร add เอาเลยครับ หรือใคร on บ่อยๆ มีส่งสลับเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนซาลาเปาได้นะครับ อ่า ต่อไปก็แชทครับ แชทก็คือมีทั้งของ clan ของส่วนตัวครับ แล้วของประเทศที่สมัครนะครับ แล้วก็เอเชียแปซิฟิกอันนี้ก็คือเป็นส่วนมากเป็นแชทเรียกบอสนะครับ เรียกบอสให้แบบผู้เล่นเข้าไปจอยได้ครับ อ่าอันลงมาก็เป็นกระเป๋าครับ เก็บ เก็บไอเทมต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะใช้ไอเทมไหนกดได้ครับ มันจะมีให้บอกเนี่ยอย่างอย่างไอเทมหินเนี้ยที่อัพ skill อย่างผมมีสิบเจ็ดใช่ไหมครับ ผมก็กดเลือกอย่างเงี้ยก็อยากสมมติอยากอัพ พระเอกของเราชื่อคุโร่เนี่ย ก็กดเลือกได้ครับ แล้วกด confirm ประมาณนี้ครับ อ่า ต่อไปก็สัตว์เลี้ยงครับ มังกรนี่เราจะ ถ้าผ่านเนื้อเรื่องมาก็จะได้มานะครับ แล้วเราก็มากดอัพนะครับ วันหนึ่งจะอัพได้ สองครั้งนะครับ นอกนั้นก็ เป็นการแบบเลี้ยงเฉยๆครับ ก็คือเลี้ยงได้สองครั้งแหละมันให้อาหารในประมาณนี้ครับ อันบน บนด้านขวานะครับ ไม่ใช่บนขวานะบนที่ต่อจาก ทางขวาจาก Battle Pass นะครับ ก็เป็นนินจาเนี่ย อันนี้คือตีบอสเอาของครับ ไม่มีอะไร ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับ เพราะว่า มันเป็นการแบบต้องผ่าน ตีเอาแต้ม ในการเก็บ คะแนนเลื่อนยศเลยครับ เพราะว่าถ้า ไม่เลื่อนยศเลยนี่ มันจะไม่ปลดล็อกเนื้อเรื่องให้นะครับนี่อย่าง อย่าง story ผมเนี่ย นี่ครับ นี่ ต้องระดับซูเปอร์นินจาครับ ถึงจะปลดล็อกให้ แล้วเนื้อเรื่องของผมไม่ได้ผมข้ามไปเนาะ เดี๋ยวมาพูดถึงเนื้อเรื่องก่อนนะครับ story เนี่ย มันจะมีสองระดับนะครับ ตอนนี้ก็คือ ระดับปกติแล้วก็ Elite Stage นะครับ Elite Stage ก็จะยากขึ้นหน่อย อันนี้สำคัญไหมก็จำเป็นที่ต้องเล่นเหมือนกันนะครับ เพื่อ ไปปลดล็อกระดับ rank นินจาของเราเนี่ยแหละครับอ่า ส่วนไอ้ story อันนึงก็คือของ ของอะไร ของตัวละคร ใหม่เนี่ย ก็ ควรเล่นนะครับ มาเอาของที่กล่องนี้ได้ อันนี้ผม ผมยังทำแต้มได้ไม่ไม่ยังไงล่ะ ไม่เต็มอ่ะ มันก็เลยได้เปิดได้แค่สองกล่องครับ ก็คือดาวไม่ครบนั่นเอง นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้คือเป็นการสุ่มไอเทมครับ อยากจะบอกว่า เรทออกน้อยมากครับ ต้องแบบ เติมอ่ะ เออแล้วก็จะมี ขายของด้วยไหนละเดี๋ยวผมดู หรือว่าออกไปแล้ว เอ๊ะ คือมัน มันมีขายอาวุธอยู่ครับประมาณร้อยเจ็ดเท่าไหร่เนี่ยแหละ ร้อยเจ็ดหรือสองร้อยนะผมจำไม่ได้ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทหรือหรือสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ไหนล่ะ เอา <laughs> เราจะกดให้ดู ก็จะประมาณนี้ครับเกม Ninja Must Die สายฟรีจะเล่นยากหน่อยนะครับ สายเทพทูเขาก็จะไปไกลหน่อย อ่า แล้วคราวนี้ผมจะ เพื่อให้เห็นภาพครับก็คือจะมาเล่นให้ดูเลยก็คือ ไปเล่นโหมดเลยครับ นี่เดี๋ยวผมหาอาวุธให้ดูก่อนครับ อันไหนนะที่มันขายสองร้อยเนี่ยสงสัยเอาออกแล้วมั้งครับเดี๋ยวแป๊บนึง หรืออันนี้เนาะ เอ๊ะ ไม่เห็นราคาขึ้นเป็นเงินบาทนะครับ อ่ะช่างมันเถอะ คราวนี้ผมจะไปเล่นโหมดเลสโหมดให้ดูนะครับหรือไม่ก็ เอาเอาบอสดีไหม เอาบอสดีกว่าเลสโหมดมันน่าจะยาวไป เพื่อจะได้เห็นภาพนะว่าเกมเนี่ยมันไวขนาดไหน เอาไปแชร์แล้วกันครับ เอาระดับ A นะครับ คือ ผมจะไปเกาะเขาครับ เอา B ก็ได้ อ่า B เต็มอีกมันจะเต็มไวนะครับเนี่ยมีฟิลิปปินส์ตุรกี อันนี้ระดับอะไรเนี่ย B เอา เอา B กดไม่ได้ เออเห็นไหมครับนี่เต็มไว เอาระดับแปดสิบโดนเตะครับสงสัยแรงแรงโหลไป ให้เกาะหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เอา ไหนดูดูคนเตะเลยบูมา บูมาคือประเทศไหนเนาะ เนปาลฟิลิปปินส์ อินเดีย เออ เดี๋ยวผมจะกด คือมันขึ้นไว้อันไหนก็ได้ครับโอ A แล้วกัน คืออยาก อยากเอาบอสระดับ A อะครับ จะได้เห็นว่า โอ้โหมันเต็มไวครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ S นี่ไม่ไหวระดับไม่ถึงครับ โอ้ ไม่ได้ ไม่เต็มไวจริง ผมรอกด A นะครับ S ดูซิจะโดนเตะไหม ถ้าเขาเตะอีกผมก็จะไป โอ้ มันไม่ให้เกาะเลยอ่ะ มีเกาะก็ได้ว่า อ๋อ นี่ครับนี่ ไปกดตัวไหน อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันนี้ไอ้รูป มันเรียกว่าอะไรนะ นึกชื่อภาษาไทยไม่ออก เหมือนพัดนะครับ นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ ซื้อมาได้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อครับไปต่อ <laughs> จะไปลุยบอส เดี๋ยวผมขอลองกด A อีกทีครับ คือผมเคยแจมได้อยู่ครับ แบบมันก็ใจดีครับ มันก็ให้ให้เกาะ เพื่อจะได้เห็นภาพว่าบอสมันโหดขนาดไหนครับ มีสามสามเฮ้ย ระดับไหนทีม อ๋อ แรงผมไม่ถึง B เอา B ก็ได้อะเอาเต็ม คือ A มันเขาไม่เกาะแล้วครับ อ๋อโอ้สักครู่นะครับ เอา B ก็ได้อะอันไหนก็ได้อะไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นสักทีครับ Clan member friend ไม่มีอีก เดี๋ยว เดี๋ยวผมกดออกดีกว่า ไปออนใหม่ โอ้ยเท่โอ้ยจะเต็มอีก อ่า อ่าได้ไปแล้วครับ ถ้าลุย quest ประจำวันถ้าแบบเรา ได้ใช้หมดแล้วนะครับ เช่นใช้ที่ไอ้ ใบบอสนั่นแหละ เราก็สามารถมาแจมคนอื่นได้ครับ มันก็จะได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้เยอะหรอก นอกจากเราจะใช้ใบเอง อ่ะโดนเดินแล้วโอ้โหโดนสองดอก อือหือสามดอกเลยครับ นี่ครับรูปแบบเกม ขนาดผมเล่นบ่อยนะ มันก็ยังโดนอยู่ โอ้อือหือ เก็บทุกดอก คือมันจะมีรูปแบบของมันอยู่แล้วครับ ถ้าเราจำได้เนี่ยก็จะผ่านง่ายครับ ฉันกดไม่ทัน นี่ครับ ถ้าโดนเมื่อกี้เนี่ยคือตายนะครับ ก็คือ มันจะจับเรา ผู้ยี่ผู้ยำครับ โอ้ คือที่ผมใช้ธนูเนี่ยก็คือ skill มันมันโดนมันเหมือนล็อกให้ครับ แต่อาจจะไม่แรงเท่าดาบเท่าไหร่ นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละ ก็จะได้ของมา <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับ อ๋อมีคนชวน เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ รูปแบบของ NinjaMustDie ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ